เวลามีแค่เวลาเดียวเท่านั้นคือปัจจุบัน อดีตกับอนาคตคือภาพลวงตา คุณคิดถึงอนาคตก็คิดในปัจจุบัน คุณคิดถึงอดีตก็คิดในปัจจุบัน มีแค่เวลาเดียวก็คือปัจจุบัน ความจริงแล้วเราเป็นมนุษย์ไร้กาลเวลา สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวค่ะสำหรับใน อี พี นี้นะคะ เรายังคงอยู่กับหนังสือคัมภีร์เนรมิตนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ มีเทคนิคการข้ามเวลานะคะ มาแชร์ให้พวกเราได้ฟังนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ในหนังสืออย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเรามีเทคนิคนะที่แบ่งปันเอาไว้อยู่ในหนังสือเนี่ยเยอะมากๆนะ อาจารย์บัณฑิตเนี่ยลงไว้โคตรเยอะเลยนะคะ และในวันนี้นะคะ จะเป็นบทที่สิบสองนะคะ เทคนิคที่เจ็ด เป็นเทคนิคข้ามเวลานั่นเองนะคะ หรือว่า ไทม์แมชชีน นะคะ วิธีคือทำอย่างไรก็ได้ให้ระหว่างทางรู้สึกสนุกจนเหมือนว่าเวลาสั้นลง และในสิ่งที่ต้องการก็เหมือนขึ้น ไทม์แมชชีน ไปเอามาได้ทันที ทุกคนได้ยินอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นยังไงบ้างคะ สำหรับเต้ยเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะ คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้เลยว่าเราสามารถที่จะเอาอนาคตมาวางที่ปัจจุบันได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณปรารถนาเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้วในโลกวิญญาณ แต่เวลาคุณส่งความต้องการอะไรออกมา มันไม่ได้เกิดขึ้นทันที มันจะค่อยๆเป็นความจริง แต่ในระหว่างที่ยังไม่เป็นความจริงนี้ คุณจะต้องคงความรู้สึกของผู้ชนะให้ได้ คงความรู้สึกของคนมีแล้วให้ได้ ฟังดีๆนะคะ แต่ในระหว่างที่ยังไม่เป็นความจริงนี้ คุณจะต้องคงความรู้สึกของผู้ชนะให้ได้ คงความรู้สึกของคนมีแล้วให้ได้ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะ เทคนิคข้ามเวลานะคะ สอนการย่นระยะเวลาในการเนรมิตแบบเทพค่ะ ทุกคนอยากได้สิ่งที่อยากได้เร็วๆ ไม่มีใครอยากรอหรอกจริงไหมคะ จุดมุ่งหมายก็คือทำอย่างไรก็ได้ในระหว่างทางรู้สึกสนุกฟังดีนะ ทำยังไงก็ได้ให้ระหว่างทางของเราเนี่ยรู้สึกสนุกนะคะ จนเหมือนว่าเวลาเนี่ยมันสั้นลง และในสิ่งที่ต้องการก็เหมือนขึ้น ไทม์แมชชีน ไปเอามาได้ทันทีนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกได้ทันทีว่าเหมือนได้รับแล้ว และช่วยกำจัดความทุกข์ระหว่างทาง ทำให้เราเนี่ยไม่เสียกำลังใจ ไม่เสียพลังงาน เพราะถ้าเราไปเสียพลังนะคะ ก็เอ๊ะ ทำไมมันยังไม่มาสักที ทำไมทำไปตั้งนานแล้ว เราก็อาจจะเลิกทำนะ บางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมาช้า ฉันทำไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่ได้สักทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเลิกทำดีกว่านะคะ จำกันได้ไหม คำถามไหนที่ห้ามถามเวลาอยากได้อะไร เวลาอยากเนรมิตอะไร จำได้ไหม ในหนังสืออาจารย์ถามไว้นะคะ นั่นก็คือคำว่าเมื่อไหร่ นั่นก็คือคำว่าเมื่อไหร่ โดยเฉพาะเมื่อไหร่จะมา เมื่อไหร่จะสำเร็จ ถ้าถามว่าเมื่อไหร่จะมา แสดงว่าความรู้สึกของคุณไม่โอเค คุณส่งพลังงานความขาดแคลนออกไปแล้ว เป้าหมายนั้นจะเริ่มถอยห่างออกจากคุณนะคะ โอเคไหม โอเคไหม ดังนั้นในการที่เราเนี่ยเป็น Master Manifester นะคะ จะไม่ถามคำถามนี้นะคะ เพราะมั่นใจนะ คือคิดอะไรก็เป็นจริงเร็วมาก เพราะคุณไม่มีแรงต่อต้าน ลองนึกภาพเวลาเด็กๆ ขออะไรจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณก็จะ สัญญานะฟังดีๆนะฟังดีๆนะทุกคนลองนึกภาพเวลาเด็กๆอ่ะขออะไรจากผู้ใหญ่นะแล้วคุณสัญญาเรียบร้อยว่าจะให้จากนั้นเนี่ยคำถามต่อไปที่ออกจากปากคือเมื่อไหร่อ่ะคุณรู้สึกยังไงเวลาที่เด็กถามว่าเมื่อไหร่อ่ะคุณรู้สึกยังไงนะรู้สึกว่าเขาช่างไม่เชื่อในตัวคุณเอาเสียเลยเป็นไงบ้างคะทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ไหมคะเทคนิคของการข้ามเวลาอันนี้เห็นภาพเลยนะเพราะได้อ่านมาจนถึงวรรคที่บอกว่าเออเนี่ยเวลาที่เด็กเนี่ยมาขออะไรจากผู้ใหญ่หรือว่าลูกของคุณนะเด็กๆลูกหลานของคุณมาขออะไรจากคุณแล้วคุณบอกว่าเออเนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยแล้วคุณจะให้ใช่ไหมคะแล้วเวลาเด็กถามคุณกลับไปว่าเมื่อไหร่อ่ะคุณคือจักรวาลฟังดีๆนะฟังดีๆนะสมมุติว่าคุณเนี่ยคือจักรวาลค่ะแล้วคุณบอกเด็กว่าเออเดี๋ยวจะให้นะแล้วเด็กถามคุณว่าเมื่อไหร่อ่ะคุณรู้สึกยังไงหมายความว่าเด็กเนี่ยไม่เชื่อใจคุณเลยจริงไหมคะไม่เชื่อในตัวคุณเลยจริงไหมคะเช่นเดียวกันค่ะเหมือนกันกับเรานั่นแหละดังนั้นเทคนิคข้ามเวลานะคะเวลาที่เรานะคะต้องการให้อะไรปรากฏต้องการให้อะไรเกิดขึ้นนะคะแค่เราเนี่ยรู้สึกไปเลยนะคะว่าเราเนี่ยได้รับสิ่งนั้นแล้วก็เชื่อมั่นมั่นใจไปเลยนะคะในการที่เราจะเสกสร้างอะไรก็แล้วแต่นะคะว่าสิ่งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นแน่นอนได้รับแน่นอนให้รู้สึกถึงการที่เราเนี่ยได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าเราได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะโดยการที่เราเนี่ยโฟกัสทำสิ่งตรงหน้าสมมติว่าเต้ยเป็นเทรดเดอร์ใช่ไหมคะทุกครั้งที่เต้ยเทรดเนี่ยนะทุกคนอาจจะเป็นคนที่อ่ะสมมุติว่าวันนี้เต้ยยังไม่ใช่ผลลัพธ์ในปัจจุบันนะแล้วเต้ยกลับไปย้อนวันที่เต้ยเป็นเหมือนคุณในวันนี้นะคะก็คือว่าเราเนี่ยมีเป้าหมายว่าฉันเนี่ยจะสามารถเทรดได้วันละล้านสามารถเทรดได้เดือนละล้านใช่ไหมคะซึ่งเต้ยก็ต้องสนุกกับสิ่งตรงหน้าก่อนเทคนิคของการข้ามเวลาก็คือให้เราเนี่ยสนุกกับสิ่งที่เราอยู่ตรงหน้าค่ะถ้าหากว่าเราสนุกกับอะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราทำอยู่ตรงหน้าค่ะมันจะมีเวลาสั้นลงซึ่งในช่วงเวลานั้นแหละจากที่เรารู้สึกโหมันยาวนานมากใช่ไหมคะเวลามันจะเหลือสั้นลงเพราะว่าเวลาที่เราสนุกกับการทำอะไรก็แล้วแต่เวลามันจะรู้สึกโหเวลาสั้นจังเวลาเรามีความสุขอะเวลามันรู้สึกว่าไงคะเวลามันเดินไวจังทุกคนทันไหมคะถ้าหากว่าเรารู้สึกมีความสุขเวลามันมันเดินไวมากนั่นแหละในตอนที่เราสนุกหรือมีความสุขกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในตอนนั้นนั่นแหละค่ะให้เรารู้สึกไปเลยค่ะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วฉันอยู่ในจุดจุดนี้ที่ฉันมีความสุขกับการเทรดมีความสุขกับการวางแผนเทรดมีความสุขกับการที่ได้นั่งเทรดกับเพื่อนๆให้เรารู้สึกไปเลยว่าเนี่ยฉันเป็นคนที่มีผลลัพธ์นั้นเรียบร้อยแล้วมีความสุขที่สามารถเทรดได้เดือนละล้านเรียบร้อยแล้วถ้าหากว่าเราสามารถ connect ความรู้สึกนี้ได้แล้วก็เชื่อมั่นมั่นใจนะคะในสิ่งที่เราเนี่ยกำลังเสกสร้างอยู่นะคะโดยที่เราไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปนึกถึงเลยว่าเมื่อไหร่จะได้รับเมื่อไหร่จะมาเพราะทุกครั้งที่คุณเนี่ยรู้สึกหรือนึกคิดว่าเมื่อไหร่จะได้รับเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะมานั่นแหละค่ะสิ่งสิ่งนั้นที่คุณต้องการดึงดูดให้เกิดขึ้นให้ปรากฏในชีวิตคุณมันกำลังถอยห่างออกไปนะคะมันกำลังห่างคุณออกไปเรื่อยๆดังนั้นสิ่งที่คุณจะทำได้นะคะอธิบายสั้นๆเลยก็คือว่า enjoy สนุกกับตรงนี้นะคะสนุกกับสิ่งตรงหน้าสนุกกับสิ่งที่คุณทำและเชื่อมั่นไปเลยว่าสิ่งที่คุณทำนี่แหละทำให้คุณได้รับเดือนละล้านอย่างง่ายดายและคุณเป็นคนที่สามารถมีรายได้เดือนละล้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยแหละค่ะคือเทคนิคของการข้ามเวลา สนุกกับสิ่งที่เราทำตรงหน้าและเชื่อมั่นว่าได้รับแน่นอนค่ะทุกคนขอให้มั่นใจเรื่องนี้นะคะโดยที่คุณจำเอาไว้เลยว่าคุณจะต้องไม่เป็นเด็กที่ถามกับจักรวาลว่าเมื่อไหร่จะได้รับถ้าจักรวาลรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่เชื่อมั่นในตัวเขาเลยนั่นแหละค่ะมันก็เหมือนกับที่เราไม่เชื่อมั่นเวลาเด็กถามอะไรกับเราว่าเมื่อไหร่เราจะให้เขาวันนี้ประมาณนี้นะคะและเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะจะเป็นเรื่องอะไรคะทุกคนเดี๋ยวมาฟังกันค่ะสวัสดีค่ะ